มาครับวันนี้ มาทานข้าวเช้ากัน วันนี้เราจะทำกะเพราแหนมนะครับ ไปชมกัน ขั้นตอนแรกนะครับอันนี้จะเป็นพริกแห้งกับกระเทียมนะครับเดี๋ยวเรามา ผัด ให้มันมีกลิ่นหอมกันนะครับ กลิ่นเริ่มหอมนะครับใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะครับพริก จากนั้นมาพระเอกเราแหนมมา นี่ ครับ ตามด้วยข้าวสวย น้ำปลา ฝาเขียว กลิ่นมาแล้วกลิ่นมาแล้ว น้ำตาลนะครับ ชูรสใส่ทีเดียวเลย เอาตัก ใส่ยาง <coughs> นิดหน่อยนะครับ <coughs> โอ้โห ให้มีรสชาตินะครับ เพิ่มความดุดัน พริกไทย จบด้วย กะเพรา แค่นี้นะครับไม่ต้องชิม รู้ว่าอร่อย เมนูง่ายๆ ไปทำกัน นี่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาชิมกัน กะเพราแหนมไข่ดาว พริกนรกพร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม นี่ ใส่พริกไทยนิดนึง ไป มาครับเรียบร้อยครับนี่ กะเพราแหนมไข่ดาวนะครับ ป่ะวันนี้กินท่ามกลางธรรมชาตินะครับ ดงผัก <laughs> อร่อย แหนมมันมีความเปรี้ยวของมันอยู่แล้ว มันอร่อยกินอะไรก็อร่อย แกล้มเหล้าก็อร่อยทำมาผัดก็อร่อย อร่อยจริง ไข่ดาวกรอบ ผมไม่ชอบเป็นเยิ้มๆนะครับ เนี่ยจะชอบกรอบๆอย่างเงี้ย กินมันอร่อยกว่า ไม่รู้อะ แล้วแต่ ดู สแกนจาก เผ็ด ผักนี่ยังกินไม่ได้นะครับ ต้องรออีกหน่อย น่ากิน อร่อย สุดยอด ทั้งเผ็ดทั้งร้อน ยอด ข้าวเช้า ตอนนี้น่าจะประมาณ 9 โมงหน่อยๆ เข้าเซเว่นไปเจอแหนม น่ากิน เอามาผัด อร่อย เผ็ดด้วย ดูเหงื่อ ดูเหงื่อ มา คำสุดท้าย เพื่อ FC ไป ไปแล้ว ไม่ไหว เจอกันคลิปหน้า สวัสดี